ที่จังหวัดสุโขทัยครับเก็บตกบรรยากาศวันแห่งความรักแต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาก็
ค่ะ
ยังไม่หยุดทำงานนะฮะยังแสดงความรักผ่านการทำงานอยู่เหมือนเดิมที่โรงพยาบาลสุโขทัยครับเขาให้บริการฉีดวัคซีนโควิดทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่นะครับพร้อมทั้งมีการมอบดอกไม้แล้วก็อวยพรให้มีสุขภาพแข็งแรงเนื่องในวันแห่งความรักด้วยครับ
อา
เนี่ยฮะบรรยากาศที่โรงพยาบาลสุโขทัยนะครับเขาจัดบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่นะครับในบรรยากาศวันแห่งความรักครับโดยคุณครูนะครับได้นำเด็กนักเรียนอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีแล้วก็เด็กที่มีอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปครับที่อยู่ในระบบการศึกษาจากโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตหนึ่งนะครับเข้ารับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่หนึ่ง เจ็ดสิบห้า คนครับเพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันจากโรคโควิด สิบเก้า ให้กับเด็กซึ่งคุณครูแล้วก็นักเรียนเนี่ยต่างได้รับการติดสติกเกอร์รูปหัวใจบนเสื้อนะฮะเพื่อแสดงความรักความปรารถนาดีสร้างความสุขแล้วก็รอยยิ้มเนื่องในโอกาสวันแห่งความรักขณะเดียวกันนะฮะก็มีประชาชนทั่วไปครับเดินทางมารับบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มที่หนึ่ง เข็มที่สอง แล้วก็เข็มที่สาม รวมแล้วเมื่อวานนี้ฮะที่สุโขทัยเฉพาะที่โรงพยาบาลสุโขทัย
พยาบาลสุโขทัยนะคะ เขาก็ได้มอบดอกไม้ให้กับผู้ที่รับบริการการฉีดวัคซีนในเมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็รวมถึงให้พร แล้วก็อวยพรให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วก็มีความสุขเนื่องในโอกาสวันแห่งความรักค่ะ ก็ทำให้บรรยากาศเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ สร้างความสุขใจให้กับผู้ให้บริการแล้วก็ผู้รับบริการค่ะ
นี่มอบดอกไม้ฮะเป็นกำลังใจฮะ
ค่ะ ใช่
เอ๊ะท่านจำไม่ผิดนี้ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดสุโขทัยนะเนี่ยมาส่งกำลังใจ
ท่านไปส่งกำลังใจด้วย
อ่านะฮะ